สร้างแพตเทิร์นเสื้อปกติขาว EP 1 ส่วนที่ 3
ทีนี้ชิ้นหลังอ่ะ เราจะเอาเกล็ดเดียวหรือเราจะเอา2เกล็ดเหมือนข้างหน้าก็แล้วแต่เราเลย ถ้าเราเอา2เกล็ดเราก็จะย้ายเกล็ดนี้ออกไปตรงนี้ <coughs> เนาะ เราจะย้ายเกล็ดห่างออกไปสัก1นิ้ว สัก3เซน3เซนแล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้เกล็ด เพิ่มอีกห่างออกมากะด้วยสายตาเลยนะกะชอบอะให้มัน ไม่เลยไอเนี่ย ไม่เลยจุดบ่าหลังมาให้อยู่ในข้างในด้านในของบ่าหลังแบบนี้นะ เพราะอะไรเพราะเราจะได้แบบเวลาวาดโค้งมันจะได้แบบ ไม่ต่ำเกินไปเฮ้ยนี่แล้วแต่เลยอุ้ย มันเป็นลายมือ มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเท่าไหร่ไง ทีนี้เกล็ดนี้มัน3เซนใช่ป่ะ มัน3เซนแล้วก็เอาออกมาอันนี้เซนครึ่งใช่ป่ะนี่คือ1เซนนี่คือเซนครึ่งเนาะ เกล็ดละเซนครึ่ง1เซน เซนครึ่งได้เกล็ดแค่นี้ ต่อไปเราก็ ว่าเกล็ด จวด แล้วก็อันนี้ จวด จวด อันนี้เราก็ หายที่เส้น นะหายที่เส้นอก เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะวาดมานี่ เดี๋ยวเกล็ดเราค่อยแต่งอันนั้นเผื่อไม่ชอบที่เส้นอกเดี๋ยวเราแต่งได้ อันนี้ก็จะให้มันแบบ หาอยู่ที่เส้นบาเล็งไว้โค้งไป ทีนี้ แล้วเราก็วาด มันหาอยู่ตำแหน่งนี้ อันนี้อาจจะแบบโค้งไม่ค่อยสวย มันโค้งเข้าใช่ป่ะ เราแต่งมันหน่อยอ่ะ ให้มันอ้วนๆตรงนี้ ให้เกล็ดมันอ้วนๆมันจะได้แบบว่าผอมเพรียว ผอมเพรียวเนื้อหลังบาง ถ้าใครมีเนื้อหลังเยอะก็คัด ได้แล้ว ก็จะได้เกล็ดนี้ได้เกล็ดนี้เกล็ดนี้ไม่เอาแล้ว นี่ไม่เอาแล้วนะก็จะได้ตัวเป็นเส้นดินสอนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ชิ้นหน้า ตรงนี้มันยังน่าเกลียดอยู่อ่ะ ตรงนี้มันยังน่าเกลียดอยู่ เราก็ ปิดเกล็ดตรงนี้นะ ปิดเกล็ดปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดแล้วก็แหกตรงนี้ออก โอ้ย โอ้ยเนาะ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  เราตัดอันนี้ออกก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วเราก็ตัดนี้ ชึบ เราก็ปิดเกล็ดแชบ ตรงนี้เราจะเย็บเป็นเกล็ด ได้ หรือเวลาเราเย็บอะถ้าผ้ามันเนื้อนุ่มๆอะเราไม่เย็บเกล็ดก็ได้ เราก็กระตุกมันบางๆมันก็จะได้แล้ว แต่ว่าแม่หม่องว่าเกล็ดมันใหญ่ไปนิดนึงทีนี้เราก็จะแบ่งเกล็ดนะคะ แบ่งเกล็ด ชึบ แบบนี้ ดีแดดีแด เนี่ยถ้าเราแบบเย็บเกล็ดอย่างเงี้ยนมมันจะแหลมนะคะแล้วเราก็แบ่งเกล็ด แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เย็บเกล็ดเล็กๆให้มันหายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ เย็บเกล็ดจากตรงนี้ให้มาหายตรงนี้เนาะ เอากระดาษมาเติม ปกติเราก็จะหุบอย่างนี้แล้วก็เย็บเกล็ดแค่นี้ใช่ไหมแต่มันใหญ่ไปเดี๋ยวนมแหลมเพราะว่าเราปิดตรงนี้เยอะเราต้องการให้แบบว่า มันกระชับสวงกระชับวงแขนไม่ให้ต้องการให้วงแขนมันใหญ่เหมือนผู้ชาย นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ปิดให้เหลือตรงนี้เซนหนึ่ง เซนครึ่งเซนครึ่งเซนครึ่ง เนี่ยถ้าผ้านุ่มๆเราก็ไม่ต้องเย็บเกล็ดก็ได้เราก็กระตุกตรงเนี้ยชืบให้มันแบบให้มันเป็นรูปโค้งแล้วมันจะมาโอบนมตรงนี้เนาะ ผ้าเนื้อนุ่มๆน่ะมันทำได้ ผ้าชาแนล <laughs> ผ้าอะไรเนาะ ผ้าคอตตอนเปลือกไม้อะไรเงี้ยที่แบบเนื้อนุ่มๆสำหรับ ทำสูทที่เนื้อหนาหน่อยอ่ะ แม่หมอเรียกมันผ้าเปลือกไม้ แต่อันนี้ปกติขาวมันจะเป็นผ้ารีวายหรือผ้าอะไรนะเขาเรียกผ้าอะไรนะเขามีชื่อของเขาอะ นั่นแหละ มันก็เราก็ใช้เย็บเกล็ดเอาหรือเราก็มันสามารถกระตุกได้เหมือนกันลองดูแล้วกันเนาะ จะให้ เข้าใจช่างทั่วไปเย็บได้ก็เย็บเกล็ดนี่แล้ว เกล็ดหน่อยนึง มันเข้านมเข้าต้มเนาะเราเป็นผู้หญิงนะ ทีนี้ตรงนี้เนาะนี่เราก็จะเย็บหาอยู่ตรงนี้ นี่คือเกล็ดของเรานะคะ ตรงนี้เราก็ตีออกมาหน่อยมันเหวบานไป เนี่ยก็ดูตามรูปของมันนะจ๊ะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะเป็น cutting เนาะเราก็จะตัดออกไป ก็จะได้รูปประมาณนี้ เรามาดูรูปการก่อนว่าแบบมันโค้งไปหรือเปล่า มันแบบมันเล็กไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเอาไหล่เสื้อมาต่อกัน เดี๋ยวเราค่อยแต่งตรงนี้อีกนะกลัวว่าตรงนี้มันจะกินเข้าไปเยอะไปไหมอะไรเงี้ย แต่ดูอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วแหละ จากนั้นนะคะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามันเป็นเสื้อสูทเนาะมันเป็น tailor สไตล์สูทเป็นเสื้อปกติขาว วงแขนมันจะต้องกว้างหน่อยเพราะว่ามันใส่เสื้อ2ตัว แต่สมัยนี้เขาไม่นิยมใส่เสื้อ2ตัวที่เป็นแขนยาว ก็ใส่แขนกุด แต่ว่าแขนมันก็จะต้องแบบว่ามีความใหญ่หน่อยให้มันดูแบบว่าดูสง่าไม่ได้แบบดูแบบหวานจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ควงแขนก่อน วงแขนนี่ได้58แล้วเยอะแล้วนะเรามาดูวงแขนสิ จะกระได้44เอง44นะเราจะบวกอยู่ที่ประมาณไม่เกิน8 44เมื่อกี้ได้58ใช่ปะ44 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว ทีเนี้ย <coughs> เดี๋ยวเราจะเก็บไหล่ขึ้นแล้วกันทีนี้ปกติเราอ่ะจะต้องถ้าสมมติว่าเราวัดไอ้นี่มา วัด ไหล่ลาดมาจากเอวถึงปลายไหล่จากเอวถึงปลายไหล่มาเนี่ยถ้าเราทำเสื้อพวกที่เป็นนี้เราจะต้องเพิ่ม เผื่อฟองน้ำขึ้นไปอีกนะคะครึ่งเซนหรือ 0.7 เพิ่มขึ้นไปแต่สำหรับ ตัวเนี้ยเราไม่ต้องเพิ่มแล้วเพราะว่า ดูแล้ววงแขนกว้างแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้วัดนี้มาด้วยอันนี้ไหล่ก็คงจะแบบมีอันนี้น่าจะพอดีแล้วแหละ ไม่ต้องตีขึ้น <laughs> เดี๋ยววงแขนจะเยอะเกิน แต่ถึงตอนนี้มันก็จะยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเอาขึ้นเนาะเอาขึ้นที่1 เซนติเมตร อุ้ย เอาขึ้น1 เซนติเมตร อันนี้ปกติเนาะถ้าเกิดอันนี้เราก็จะปิดตรงเนี้ยไปอีกแต่ตัวเนี้ยเราไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่ามันเป็นเสื้อ คลุมอ่ะมันไม่ได้เข้ารูปแบบเชะเหมือนจิตรลดาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องปิดตรงนี้เนาะ ไม่ต้องปิดขึ้นไม่ต้องให้มันกลัวมันเป็นริ้วตรงนี้ก็ไม่ต้องปิดก็เอาตามนี้แหละ ตามนี้เลย ถ้า <coughs> เป็นห่วงเรื่องพุง เป็นห่วงเรื่องพุงเนาะเราก็ตีตรงนี้ออก ได้นิด ได้นี้ เนี่ยถ้าเราเป็นห่วงเรื่องพุงนะคะ เราก็ตีตรงนี้ ออกอีกเอาเส้นสีแดงแล้วกันเนาะ เอาแดงแดงแดงเราสามารถตีออกได้อีกแต่อันนี้หมายถึงว่ามันได้แล้วนะมันได้แล้วนะคะ มันได้แล้วแต่ว่า หมายถึงสมมุติอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ดูเฉย ก็ขีดออกมานิดนึงได้ แต่จริงๆแม่หมอเอาเส้นสีดำนะ เส้นสีน้ำเงินนี่คือสาธิตทองจันทร์ให้ดูเฉยนะ นี่นะ เราก็สามารถแบบเปิดพุงออกมาหน่อยนึงได้แบบนี้นะคะ เราก็เก็บเกล็ดนี้ นี่คือเส้นเกล็ดเนาะ
Cutting แบบนี้เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วทำแพทเทิร์นเสื้อปกติขาวจะต้องทำมีกระเป๋าด้วยเนาะ เราจะไม่จำเป็นต้องมีเกล็ดเล็กตรงข้างๆนมไปรักแร้นะคะ เดี๋ยวดูไปจนจบนะคะ เดี๋ยวแม่หม่องจะปรับแพทเทิร์นให้มันเป็นแบบที่ถูกต้อง
ทีนี้เรามาทำวงแขนใหม่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าวงแขนมันใหญ่เกินไปมันตั้ง12เส้น มันจะต้องประมาณสัก8หรือ9ไม่เกิน10ที่เราเก็บขึ้นเนาะเอาหมึกแดงก็ได้ จะได้รู้ว่าเส้นแก้ไข หมึกสีแดงตอนนี้เราก็ยกขึ้นเหมือนกันเรามาเช็คดูได้อีก จะเห็นว่าเนี้ยมันยาวกว่านี้เยอะไหมหลังเขาแบบมันมีเนื้อ เราจะต้องมันมีเนื้อตรงเนี้ย เดี๋ยวยังไงเราอ่ะ อาจจะต้องเก็บแพทเทิร์นสักนิดนึง44 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ทำไมยัง12อยู่อ่ะ เอาสัก10อ่ะอยากได้สัก10ก็พออ่ะไม่เอา12ไม่อ่ะ56มันยัง12อยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ช่วยนิดนึงเนาะ ปิดตรงนี้ เราต้องปิดลาดไหลหลังลงมาอีกนิดนึง ตรงนี้เรากัด ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันก็จะโค้งๆนิดนึง เดี๋ยวเราก็แต่งเส้นให้มันแบบกลืนกันไป กลืนกันไปแบบนี้ ให้มันแบบมีความโค้งนิดนึง อันนี้ก็หายไปอีกเท่ากับ 11 แล้วนะ พอได้ยังอะ พอได้ยังอะ ขาดอีกนิดหน่อย เอาแล้วเนาะ เอาแล้วแหละ รวมหน่อยช่างมัน ว่ามันเป็นเสื้อใส่ เราอะไม่อยากจะปิดเยอะ เราไม่เห็นตัวเขาเลย ทำแพทเทิร์นมันจะยากตรงที่เราไม่ได้วัดตัวเอง <laughs> เราไม่ได้วัดตัวเองแล้วเราก็ไม่เห็นตัวลูกค้า มันจะยากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้ว่านะ แต่ว่ามันจริงๆ มันจะยากยิ่งขึ้นเมื่อเราไม่ได้เห็นลูกค้าเนาะ ตอนทำงานที่ร้านเราก็ไม่เห็นลูกค้าเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้วัดตัว ก็จะมีพนักงานวัดตัวเงี้ย แล้วก็มาทะเลาะกันตีกัน <laughs> จะมีพนักงานวัดตัวเขาไม่เรียกเราไป เขาก็ไม่อยากให้เราเสนอหน้า โอเค เอาละ เดี๋ยวเราเช็คอีกทีนึง เดี๋ยวปิดตรงนี้ไว้ก่อน ถ้ายังไงเราอาจจะปิดหลังลงอีก 55 เราต้องการ 54 อ่ะ เราไม่ได้ต้องการ 55 เราต้องการ 54 เดี๋ยวเราเก็บ เราเก็บไหล่ลาดหลังลงอีกสักหน่อยดิ เราเก็บไหล่ลาดหลังลงอีกสักหน่อย เหมือนแบบยาวหลังยาวเกินอะ หรือเขาอาจจะยาวจริงอะไรเงี้ยแบบ